สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ รายการของเราจะพาไปกินน้ำส้มครับ มีน้องคนหนึ่งนะฮะน้ำส้มแม่บัวเขาเอาน้ำส้มมาส่งผมครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับกำลังขับเข้ามาแล้วเอาน้ำส้มมาส่งผม นะฮะ โอเคครับเอาเลยครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมได้กินน้ำส้มแล้ว พอน้องนะฮะมาจากโคกวดผมอยู่ในนครราชสีมา นะครับน้องแกเอาน้ำส้มมาส่งผม นะเป็นน้ำส้มคั้นครับท่านผู้ชมครับนี่ครับนี่ฮะ ท่านผู้ชมครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ เป็นน้ำส้มคั้นอย่างดีเลยท่านผู้ชมอันนี้คั้นจากมือป่ะ
ใช่ครับคั้นจากมือ
คั้นจากมือโอ้โหแพ็กเกจสวยเนี่ย นะครับเพิ่งทำมาได้นานยัง
เพิ่งทำได้ประมาณ สองเดือนครับ
2 เดือน เดี๋ยวน้องมายืนตรงนี้ ยืนให้เห็นนานยืนน้ำส้มขึ้นมาติดเลยชิดเลยน้ำส้มขึ้นมา 4-5 ขวดเอาเลย ครับ น้ำส้มตรงนี้เป็นน้ำส้ม ผลิตเอง
ใช่ครับผลิตเองครับอันนี้แม่ผมใช้ส้มเขียวหวานครับ
ใช้ส้มเขียวหวาน
ใช่ครับ
เป็นลูกเล็กๆลูกใหญ่
ใช่ครับผสมกับเกลือครับ
น้ำส้มไปรับมาจากไหนตลาด
ใช่ครับแม่ไปรับมาตลาดสุระครับ
ตาสุระเอามาทิ้งใส่เป็นลังๆเลย
ใช่ครับ
แล้ววันหนึ่งคั้นเยอะไหม
วันหนึ่งนี่ก็น่าจะประมาณ100กว่าขวดนะครับต่อวัน
100 กว่าขวด
ใช่ครับ
นะฮะโอเคแล้วเราเป็นแผนก marketing การตลาด
ใช่ใช่ครับเป็นการตลาดให้แม่ครับ
เป็นการตลาดให้แม่
ใช่ครับ
คนเดียวขายคนเดียว100 ขวดแล้วก็แบ่งเอาไว้ที่บ้านบ้างไหม
ก็บางทีถ้ามันไม่หมดก็เอาไว้ที่บ้านบ้างครับ
ขาประจ
ก็เอามาให้ขาประจำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ำทุกวันนี้ทำมานานยัง
ใช่ ถ้ารวมเบ็ดเสร็จแล้วก็น่าจะประมาณเกือบ2 ปีได้ครับ
อ๋อ2 ปีแล้วโอ้นี่ยังไม่มีแพ็กเกจตัวเองอีก
<chuckles> ตอนนี้แม่กำลังทำอยู่ครับกำลังหาอยู่
จริงๆแล้ว concept ของเราเนี่ยคือน้ำส้มของเราเนี่ยเป็นยี่ห้ออะไร
น้ำส้มแม่บัวครับ
นะเป็นไม่ได้ผสมเจือจางพวกสีเสือเลยนะ
ไม่ครับไม่ผสมแน่นอน
ไม่ผสมแน่นอนคั้นจากมือเลย
เพราะว่า ใช่ครับมีลูกค้าประจำอันนี้ไม่มีเลยครับน้ำตาลไม่ใส่น้ำเชื่อมก็ไม่ใส่ครับ
มีน้ำตาลไหม ไม่มี เป็นน้ำส้มบริสุทธิ์จากตัวส้มโดยเฉพาะเลย
ใช่ครับเพราะว่าแม่บอกว่า เน้นคุณภาพ
เน้นคุณภาพ
ใช่ครับ
แล้วปกติเนี่ยขายส่ง ตลอนวิ่งขายส่งไปทั่วๆ
ใช่
แล้วจะมีตลาดนัดลงไหม
ตลาดนัดตอนนี้ยังไม่มีครับเนาะมีแต่ร้านครับเอาไว้ขายหน้าร้าน
เอาไว้ขายหน้าร้านหน้าร้านอยู่ที่ไหนครับ
อยู่โคกกรวดอะครับ
อยู่โคกกวด
ใช่ครับอยู่ตรงมะขามเฒ่าอะครับ
อยู่ อ๋ออยู่ตรงแถวมะขามเท่าเขื่อนมะขามเท่า
ใช่ครับ
ใช่ไหม โอเคครับท่านผู้ชมครับนี่ครับน้ำส้มเดี๋ยวผมเอาไปดูใช้เลยเนี่ยฮะขวดหนึ่งประมาณกี่ซีซีพอรู้ไหม
220ครับ
220 ซีซีเป็นน้ำส้มคั้นบริสุทธิ์โดยตรงเลย นะฮะโอเคครับพอดีเดี๋ยว นะฮะรบกวนนิดนึงผม จะลองชิมนิดนึงนะครับ โอเค พอดีผมลองอุดหนุนลองแกะหน่อยครับ ฮะผมชิมรสแล้วโอ้โห ไม่มี ที่พรรณนาเลยครับท่านผู้ชมครับมันเป็นน้ำส้มบริสุทธิ์โดยตรงเลยท่านผู้ชมครับ นี่จากรถคันนี้นะฮะตลอนไปทั่ว ครับคันนี้ขับมาจากโคกวดวันหนึ่งนี่ขับประมาณกี่กิโล
วันหนึ่งนี่ก็น่าจะหลายโลอยู่ครับประมาณ 5-6 โลได้ครับต่อวัน
โอ้ยังน้อยครับท่านผู้ชมครับนี่ยังน้อยผมเคยไปถ่ายทำคนขายไอติมทิ้ง เขาถีบนะครับวันหนึ่งเขาขายเขาปั่นไอติมขายเนี่ยประมาณ50 กิโล
ครับ <chuckles>
ทั่วไปหมดเส้นทางไหนที่เขาไปขายก็คือเส้นทางที่เขาขายประจำอยู่ถ้าออกนอกเส้นทางขายไม่ได้ ถูกไหมครับ โอเคครับมีอะไรฝากท่านผู้ชมไหม
ก็ยังไงก็ขอฝากน้ำส้มแม่บัว
มองกล้องเลย
ยังไงก็ขอฝากน้ำส้มแม่บัวด้วยนะครับถ้าเห็นผมขี่รถผ่านไปนี่คือน้ำส้มแท้แน่นอนครับ
น้ำส้มแท้แน่นอน หมายเลขโทรศัพท์ที่จะติดต่อ
095นะครับ826 5486นะครับ
โอเคครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวราคา
ราคาขวดละ20 บาทครับ
ขวดละ20 บาทที่ท่านผู้ชมอยู่นี่นะครับท่านผู้ชมเป็นน้ำส้มบริสุทธิ์ ถ้ามีโปรโมชั่น ก็คือ6 ขวด
ใช่ครับถ้าตอนนี้นะครับถ้ามีลูกค้าดูอยู่ก็อาจจะให้6 ขวด 100ครับเป็นโปรโมชั่น
อ๋อ โอเคครับ6 ขวด 100ท่านผู้ชมติดต่อได้ที่เบอร์นี้เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์แคปชั่นตรงนี้ไว้ให้นะครับท่านผู้ชมครับโอเคครับ ติดต่อคุณอะไรครับ
ชื่อเล็กครับ
พี่เล็กครับโอเคโคกวดน้ำส้มนครราชสีมานี่ครับท่านผู้ชม วันหนึ่ง จำหน่าย
ก็ประมาณ100
เริ่มคั้นเนี่ยกี่โมง
แม่ตื่นตี 5ครับ
ตี 5ไปอ้าวเริ่มตั้งแต่ไปเอา ส้มมาเลย ไปซื้อส้มตอนไหน
ไปซื้อส้มนี่แม่ เขาเอามาส่ง
อ๋อสั่งปุ๊บสั่งทิ้งหลายโลไหม
ก็หลายโลอยู่ครับ
เป็นร้อย
ใช่ครับจะมีเจ้าประจำมาส่งที่บ้าน
อ๋อมาส่งที่บ้าน
ใช่ครับแล้ว
พอเริ่มส่งปุ๊บตี 5ก็เริ่ม
ใช่ครับแม่ก็เริ่มคั้นเลยครับ
คั้น
ใช่
นะครับ พอตี 5เริ่มคั้นหลังจากนั้นก็ลงแพ็กเกจ
ใช่
ลงเข้าไปในภาชนะที่เราเตรียมไว้ ขวดนี่โอ้โหนี่
ผมกับแม่ช่วย
220 ซีซี โอเคครับท่านผู้ชมครับเป็นขวดสวยงามแต่ตอนนี้ ยังไม่มีตา
ยังไม่มีครับ <chuckles>
ยังไม่มีสติ๊กเกอร์แต่ตอนนี้ใช้ชื่อคำว่าแม่บัว
น้ำส้มแม่บัวครับ
โอเคครับท่านผู้ชมครับหากใครพบรถคันนี้นะครับโอเคขายน้ำส้มนะครับน้ำส้มแท้
แท้แน่นอนครับ
โอเคครับขอเบอร์โทรอีกรอบหนึ่ง
095 นะครับ 826 5486 ครับ
โอเคครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับรถคันนี้นะครับขายน้ำส้ม น้ำส้มอร่อยน้ำส้มบริสุทธิ์น้ำส้มอย่างดีต้องน้ำส้มแม่บัว
ครับผม
ครับโอเคครับกราบขอบพระคุณมีอะไรฝากท่านผู้ชมไหมเอาเลยคุยเลย
ก็ยังไงก็ขอฝาก
มองกล้องเลยครับ
ยังไงก็ขอฝากน้ำส้มหน่อยนะครับ อันนี้คั้นเองครับแม่ผมคั้นเองครับ100%แน่นอนครับทานเพื่อสุขภาพครับขอบคุณมากนะครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับเอาไปเลยกลับเลยทำตามสบายเลย ครับตอนนี้เขามาส่งน้ำส้มผมเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม6ขวด5 6ขวด 100 ช่วงนี้ถ้าดูวิดีโอจากตรงนี้นะครับท่านผู้ชม
ใช่ครับ
สามารถซื้อได้ราคาโปรโมชั่นได้6ขวด100ถ้าขวดเดียว20 บาท
ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ